ตัวนี้คือเป้าหมายของเราใช่ไหม
ถูกหมดครับ
เราสาขาอารัน เราเป็นทีมไหม
สรุปฐานนี้นะครับของอรัญญประเทศคือการแบ่งงานกันทำงานนะครับและมีความสามัคคีมีการวางแผน การดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ครับผม
แค่นี้เหรอ
โอเคผมบอกผมยาวบอก
เอาเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที หนึ่งนาที
ฟ้าครบแล้วนะคะ เขียวสีได้แล้วค่ะ ต่อไปม่วงครบชมพูม่วงครบสีสีส้มสีชมพูห้าค่ะครบไหมคะขาว
โอ้
ถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเราเราไอเนี้ยที่ทีละสีดีกว่ามันจะง่ายกว่า
ชมพูครบแล้ว อะไรต่อ
เช็ค
ม่วงสีเขียวเขียวครบหรือยัง
เช็คสต็อกด้วยนะเช็คสต็อกเช็คสต็อก
ถือว่าเป็นทีมหนึ่ง ในทีมนี่ สิ่งแรกที่คนไม่ใช่สิ่งแรกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง คือ เราต้องรู้เป้าหมายให้มันชัดเจน คนที่จะเอาเป้าหมายมาสื่อสารกับเรานี่เป็นใครครับ เจ็ดครับสาขาที่เจ็ด ที่ผ่านมาหกสาขาเนี่ยไม่มีสาขาไหนได้เก้าที่ไหน
จริงเหรอคะ ไม่ได้สีได้สี จากการที่เล่นฐานนี้นะคะเราได้ ทำการ
โอ้ยขานี่มันเสียงดังเลยวะ
การปฏิสัมพันธ์เงียบๆหน่อยงานประสานงานกันเพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาถูกต้องถูกข้อ
อืมโอเค ครบยังครับ โอ้
น้ำตาลห้าฟ้าห้า
โอเคจบ
ขาวเจ็ดม่วง
ม่วงเจ็ด
แล้วมันมีแล้วมันมีอะไรที่สองอ่ะ ชมพูส้มสองไอ้ได้ยินอยู่ไอ้สองมันน้อยกว่า
ออกมาหนึ่ง ครบแล้วใช่ไหม เช็คสีหน่อยค่ะ สิบค่ะสิบ
โอเค
สีฟ้า
สีขาวเจ็ด
สีขาว
สีขาวเจ็ด
ขาวขาว นั่นแหละแล้วพี่พี่ยามนั่นแหละนั่นแหละ
ขาวเจ็ด ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม สีอะไรนะ
หมดเวลาแล้วหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีแล้ว
โอ้ยเรามองไม่เห็นสีเลยครับ มองไม่เห็นสีเลยครับ
เหลืองสิบ เหลืองสิบ
ม่วงเจ็ดครับม่วงเจ็ด
เหลืองสิบ
เอาเหลืองมา
เหลืองกี่ลูก
เหลืองสิบใช่ไหม สีสีเหลืองเท่าไหร่
สีเหลืองเท่าไหร่นะคะ
สีเหลืองสิบสอง
สีเหลืองสิบสอง
อ่ะเดี๋ยวคุยให้ให้ให้พี่ๆฟัง
ในการทำงานเป็นทีมค่ะเพราะว่าแต่ละคนมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในสีที่ตัวเอง
พูดให้ครบห้านาทีนะ
อ่า
ห้านาทีลองผมที่เกียจพูดเยอะ
ต่างคนต่างต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ในสิ่งที่ตัวเองได้รับอะค่ะ
อ่า
ชมพูห้าโอเคเหลืองสิบสองครบไหม น้ำตาลห้า ตาลห้าตาลห้าไอ้นี่ที่ตาล นี่ตาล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  ตาลห้า ขาวเจ็ดขาวเจ็ด ม่วงสี่เหลืองสิบสองน้ำตาลห้าอันนี้น้ำตาลไหมเนี่ยอันนี้น้ำตาลน้ำตาล เอาเอาคนเนี้ย
คนคนยังประมวลผลว่ามันกี่เม็ดอ่ะ
มีปากกานี่ไง
เขาบอกว่าเดียวเลย ต้องสั่งอัดเสียง
บอกอีกรอบได้ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งตอนนี้ให้ปรึกษาวางแผนกันก่อนครับ
ประมวลผลคนนึงอะยืนประมวลผลว่ากี่เม็ดมากกว่า
อันไหนสีอะไรไหนม่วงไหนชมพู
เอาคนตาบอดสีไปอีก
ฮะ
เอาเอาจริงเลยเหรอครับ
ยังยังให้ให้ให้วางแผนกันก่อน
เอาเวลาปรึกษามันมีน้อยเลยต้องรีบๆหน่อยเด้อ
อ่า
เขียวเท่ากับสิบลูก ฟ้ามากกว่าส้ม ลบหนึ่งลูก
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลเท่ากับห้าถูก
เขียวครบ
ฟ้ามากกว่าส้มหนึ่งลูกครับ
ฟ้าฟ้ามากกว่า อันนี้เขียวไม่ได้เลยอะ
มากกว่าเจ็ดมากกว่าเจ็ด
เขียนเท่าไหร่ครับ
เหลืองมากกว่าเจ็ด ดูดูในตะกร้าด้วยดูในตะกร้าด้วยว่าสีอะไรแจ้งบอกพี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขาวม่วง
ฟ้า
ส้ม ฟ้า
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นมันจะมีจำนวนต้องหารต้องวิธีเกมเนี้ยคือเขาจะบอก
ไป ดูดูที่ที่ที่กระเป๋าว่ามีสีอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันครบอยู่แล้ว
เป่าใครอ่ะ
และต้องทำหน้าที่ ของสมาชิกในทีมคือต้องรับผิดชอบ เป้าหมายของทีมเหมือนกัน เป้าหมายของทีมนี่ ถ้าให้ ถ้าไม่ เป็นหนึ่งทีม แต่ถ้าสนจสระแก้วก็เป็นกี่ทีม หนึ่งทีมเหมือนกันใช่ไหมหนึ่งทีมเหมือนกัน เมื่อกี้เราแบ่งหน้าที่กัน แบ่งหน้าที่กันว่าใครทำอะไรที่สีอะไร การทำงานเป็นทีมมันก็ต้องแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกัน คนที่ได้รับมอบหมายหน้าที่
อ่ะได้อะไรจากเกมนี้บ้าง
สรุปให้เพื่อนๆนะครับ
ครับผม
เกมนี้หลักๆจะได้ความสามัคคีสามัคคีครับ
อ่า
สาขาของหาดเราแล้วแล้วก็ด้านสมองด้วย
เรื่องจริงเรื่องจริง
ครับผมเบื้องต้นเบื้องต้นก็ประมาณนี้แล้วก็การสื่อสารในทีมความสามัคคีประมาณนี้ครับผม
เอาโอเคครับผม
เขียวสิบชมพูห้าชมพูห้า
เหลืองสิบ
เหลืองสิบสองส้มสี่ห้าน้ำตาลห้า
หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาที
ฟ้าฟ้า
เอาอีกลูกนึงเอาเอาเจ็ดเอา
ส้มสี่ส้มสี่ ส้มสี่ส้มสี่ส้มสี่ เหลืองสิบสองทำได้ไหมเนี่ย
ม่วงหนึ่งม่วงหนึ่ง ม่วงสี่ไหมอ่ะ
สามสีขาวสามเอ้ยสีขาวสี่
สีม่วง
เขียวสี่
เหลืองมากกว่าชมพูสิบเจ็ด
เหลืองสิบสอง
สีส้มน้อยกว่าเหลืองแปด
ส้มเจ็ด
น้ำตาล ห้า สีฟ้ามากกว่าสีส้มหนึ่ง
ได้ได้แล้วใครเป็นคนโจทย์มีทั้งหมดกี่สี มีทั้งหมด
แปดจ้ะแปดแปดแปด
แปดสีแปดสีแปดสีกี่คู่อ่ะเดี๋ยวจะเองจดก่อน
อ่ะถ้างั้น ช่วยช่วยกันจด
สีก่อนคนมีคนจดมีคนบวกลบแล้วก็
งานสามสี่
สี่
ตาพญาเสือลายชายแดน
เราสื่อสารกันได้ดีนะครับชัดเจนเข้าใจเป้าหมายตรงกันแล้วก็ เราเป็นทีมเดียวกันนะครับเราเป็นทีมเดียวกันในสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้เป้าหมายทีมเป็นเรื่องเดียวกันด้วย คนที่ เห็นสาขาตาพระยาทำงานได้เป้าผมก็อยากให้ชีวิตจริงมันได้เป้าแบบนี้ เหมือนจะรู้ดีทุกอย่างเนาะ รู้ทุกอย่างเลย
ให้ทำอะไรนะคะ
อ่าพูดเลยครับว่าได้อะไรสรุปอะไรได้จากเกมนี้บ้างครับ
ให้ใครได้ยินด้วย
ก็คือ
อ่านไปทาง
ก็คือเนี่ยหลักๆความเป็นทีมที่เราช่วยกันคิด
อืม
อ่าวิธี
แก้ไขโจทย์ปัญหาที่ได้รับมา
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ช่วยกันคิดแล้วก็ทำจนมันสำเร็จ แล้วก็ทันเวลาค่ะ
แค่นั้นเหรอครับ
การวางแผนการวางแผน
ใช่ค่ะแล้วก็มีความวางแผนที่ดี
อ่าโอเค
เร็วเร็วแถวตอนหนึ่งสองแถวครับ
<laughs>
สีเขียวอีกอันหนึ่งสีสีโอเค
สีส้มมาแล้วนะสีส้มครบแล้ว
ฝาสีฟ้าอีกลูกหนึ่ง
<laughs>
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ส้ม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 
เจ็ดเจ็ดละสีเขียวเจ็ดละแปด
สีน้ำตาลเท่ากับห้าลูก สีฟ้าน้อยกว่าสีส้มหนึ่งลูก
สีฟ้าน้อยกว่า
น้อยกว่า
มากกว่ามากกว่า สีขาวมากกว่าสีฟ้าสองลูก สีม่วงน้อยกว่าสีขาวสามลูก พร้อมไหม
เฮ้ย ต่อไปต่อไปต่อไปไหวไหวไหว ไปพร้อมยัง สาขาตาพญา พร้อมสามสี่ ตาพญาเสือ ไทย
โอ้
สามสี่วัน
ในทางที่สอง ต่อไปก็เป็นทางที่สามแล้วรอให้ทางโอเซก่อนนะครับ หน้าที่ของตัวเอง แต่ถ้ามัน ความรับผิดชอบของทีม คนในทีมก็ต้องช่วยกัน คนไม่ได้คีบคอยบอก เป้าหมายทำให้ชัด แล้วก็พอเรารู้เป้าหมายชัดเจนทุกคนในทีมมีหน้าที่ จาก องค์ประกอบของทีมในอย่างแรกที่สำคัญมากก็คือ เราต้องรู้เป้าหมายเดียวกันชัดเจนทุกคน เหมือนที่เรายังไม่เห็นข้อสอบเมื่อกี้ที่ ทนายพูด เออสีนู่นสีนี่ ผู้การต้องพูดน้อยเกิน
เป็นทีมมีการแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนนะคะ กำหนดความรับผิดชอบนะคะตามตามแต่ละหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ
โอเค
ให้การ ถือไว้ก่อน
บอกนะครับครบแล้วบอกนะครับ
ชมพูห้า น้ำตาลเท่าไหร่นะน้ำตาลห้า ม่วง ม่วงสี่ ครับ
ชมพูสี่ครบ
ม่วงสี่ค่ะ
ได้กดเวลา
อ่ะกดเวลา
เริ่มเริ่ม
ตอนซ้อมอยู่ในไว ใครเสร็จแล้วถอยออกเลย
เนี่ยบอก
แปดสีแปดสี
สีเขียวของใคร
ไหน
ซ้อมนะนี่ซ้อมนะซ้อม
อ่ะเตรียมความพร้อมสามสี่
ความสมบูรณ์
สามสี่
สามแก้วพร้อมสามแก้วเก้าเก้า
เกินมือสำหรับคนที่รับไม่ไหวก็เอาในส่วนนั้นไปช่วย เมื่อในสำหรับของคนที่ทำภารกิจของตัวเองเสร็จแล้ว ก็นำมาช่วยเพื่อนเพื่อให้ทีมสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เราคุยกันแล้ว
เริ่มเลยนะคะก็คือเมื่อเราได้โจทย์มานะคะก็คือเป้าหมายที่เราต้องทำเราก็เอามาวางแผนโดยการที่ตามกติกาก็คือคัดเลือกคนมาสิบคนก่อนนะคะก็เป็นหญิงคนหญิงห้าคนแล้วก็ชายห้าคนหลังจากนั้นก็จัดคนวางแผนในการที่เรียงลำดับหนึ่งถึงสิบว่า ในสิบคนที่เราเลือกมาเนี่ย
เสร็จแล้วออกอุ้ย บังหน้าบังหน้า
แปดเก้า
เจ็ดใช่ไหมพี่อ๋อ
เอาสิบสิบแล้วเขียวสิบแล้วเขียวสิบแล้ว
อ่าเขียวสิบนะครับสิบไหมอ่ะนับที่นับที่นับที่
เหลืองสิบสอง
เหลืองสิบสอง
ไม่ได้นับ
แล้วหนูว่าง
สิบไหมสิบไหม
สิบแล้ว
สิบอ่ะอ่าอันนี้สิบนะครับอ่ะเหลืองเท่าไหร่จ๊ะ
หกแปดเก้าสิบ
ขวาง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 
อีกสองลูกสิบแล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ่าพอจบ
อ่าเรียบร้อย confirm โดยผู้ช่วยนะครับ ช่วยน้ำนะครับผู้ช่วยน้ำ
เหลืออีกนาทีนาทีครึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจับเวลา
เอาแล้ว
จับแล้วนี่นี่นี่
นับนับนะครับ
ไม่ต้องแย่งกันนะครับพยายาม
หนึ่งสองสาม
เริ่มนะครับเริ่มนะครับเริ่มอ่า
ค่อยๆไปแล้วอย่าหัว
อ่านะครับพนักงานได้รับมอบหมายนะครับในการคีบสีนะครับ โอ้โห
คีบแล้วก็ออกคีบแล้วก็ออก
เสียนมากนะครับ
เอกสีอะไรสีเขียวเสร็จแล้วออกเลย
เอาละครับเด็กโคราชถอยออกมาแล้วนะครับเนื่องจากคีบได้แล้ว
คีบไปแล้วเอาคนไหนคีบยังไม่ได้ออกกัน
เฮ้ยผมไม่ได้เลยพี่
สีส้มกี่ลูก
เด็ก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 ชลบุรีว่าได้แล้วนะครับอ่าโอเค
เป็นตัวระหว่างทางได้ไหมพี่ต้นเป็นตัวระหว่าง
ได้ได้
ได้ได้ได้ครับได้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 
ใช่ไหนคนไหนไม่ชำนาญออกไปให้คนอื่นคีบ
อ่านู่นนะครับอ้าว
ถ้าถ้าได้แล้วเฮ่นะครับ ถ้าได้แล้วเฮ่นะครับจะได้จบ
เ
เฮ่
เราจำสีตัวเองนะครับว่าสีอะไร
เอางี้นะครับ จะให้เวลา จะให้เวลาทั้งหมดทั้งหมด ทั้งหมดสามนาที
สามทีนะสามทีนะจับเอาจับจับ
ในการในการคีบนะครับ
อันนี้เหรอคะ
คนจีนนะ ขอคนจีนนะ
แล้วคนคนอื่นไม่เป็น
จริง ๆ ปิ้นน่าจะคนจีนมากที่สุดแล้วเนี่ย
ผมนี่ ผมเจอจีนเตอร์
คนสตูลที่ไม่เป็น
เป็น
เป็น เอาดูสักพักคนนั้นลืม
เอาหมดเวลาปรึกษาครับหมดเวลาในการปรึกษา เอาหมดเวลาการปรึกษานะครับ
เขียวชมพูเขียวหนูบอกเองเขียวชมพูเหลือง
อ่า
ส้ม น้ำตาล ฟ้า ขาว
ที่หนึ่ง สาขาอะไรครับเนี่ย สาขาไหนครับเนี่ย สาขา ไม่มีเลยสาขาไหนครับสาขา ใช่ไหมครับ ใช่ครับวันนี้เรามาฐานแรกคือเกม คีบไข่จิ้งจกนะครับ เราเราให้เลือกมา มีหญิงห้าชายห้าด้วยเนาะ หญิงห้าชายห้านะครับมาคีบ คีบไปนะคีบเนี่ยคีบคีบลูกปัดนะครับตามสีนะ คีบแล้วก็ใส่นี้เนาะ
สักแก้ว เอาอีกครั้งหนึ่ง สักแก้วพร้อม เออ สักแก้วพร้อม ไม่ต้องเอาสักแก้ว สักแก้วพร้อมปุ๊บสักแก้วกล้าเลยใช่ไหม เออเราบอกว่าพร้อมกันยา